หลังจากที่หลาย ๆ คนก็เคยถามทางรายการของเรามาแล้วพี่หนอมว่า
ครับ
สูตรแต่ละสูตรเป็นยังไงอัปเดตล่าสุดเป็นยังไงเมื่อวานนี้นะคะทางสบคก็ได้นำเสนอส่วนข้อมูลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันตอนนี้คุณหมอมิ่งขวัญพร้อมแล้วนะคะคุณหมอมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่ออยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่สถานีกลางบางซื่อเรานี่ฉีดเข็มไหนอยู่บ้างครับคุณหมอครับถึงตั้งแต่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้หลักๆจะเป็นเข็ม2กับเข็ม3ค่ะ
สองกับสาม
2กับ 3ค่ะ
สอง สองนี่ไปยังไปตามนัดอยู่ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ2ก็คือจะเป็นเข็มของคนที่ได้สูตรแอสตราไฟเซอร์ค่ะ ซึ่งก็จะเริ่มครบเข็ม2ทยอยกันมานะคะ แล้วก็เข็ม3ก็จะเป็นของคนที่ได้ซีโนแวคกับซีโนฟาร์ม2เข็ม ก็มาฉีดกระตุ้นค่ะ ก็คือเป็นคนที่ได้วัคซีนเชื้อตาย2เข็ม ก็จะเป็นเข็ม2กับเข็ม3ค่ะ
ถ้าสองนี่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาไปตามรอบของเขาใช่ไหมครับคุณหมอครับถึงเวลา
ค่ะ
ส่วนเข็มสามนี่ก็คือไปฉีดบูสต์กระตุ้นนะครับเข็มสามนี่ไปยังไงครับคุณหมอครับไปได้เลยนะครับหรือต้องลงทะเบียนแล้วไปแล้วจะได้อะไรเข็มจะได้เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาหรืออะไรยังไงครับคุณหมอครับ
อืม จะได้สูตรไหน
เข็ม3ต้องขออนุญาตให้ลงทะเบียนค่ะ เพราะว่า ฐานคนค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็วัคซีนที่จะได้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นไฟเซอร์ค่ะ แต่หมายถึงว่าเราก็จะมีตัวอื่นแอสตรากับโมเดอร์นาไว้ให้บริการเหมือนกันสำหรับอย่างเช่นคนที่แพ้วัคซีนหรือคนที่บางท่านก็อาจจะอยากได้ไม่ไขว้อยากได้เป็นแอสตรามาเลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีเหมือนกันแล้วก็อนุญาตให้ตามใจได้ค่ะ
ให้เลือกได้ครับ
อืมค่ะ
ค่ะค่ะแต่ว่าเราจะโหลดข้อมูลทุกท่านเนี่ยเป็นไฟเซอร์ก่อน
ให้เลือกได้
คือตอนนี้เราก็จะประกาศเอาไฟเซอร์ทั้งศูนย์ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการวัคซีนที่ไม่ใช่ไฟเซอร์เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมาแก้ไขข้อมูลหน้างานกันแต่ละรายเป็นแต่ละรายไปค่ะ
มาถึงเข็มสามเข็มสามสมมุติว่าเข็มสามเนี่ยถ้าเขาอยากจะเป็นแอสตราหรือเป็นซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มหรือโมเดอร์นา
ค่ะ
ค่ะ
ใดๆเขามีสิทธิ์เลือกใช่ไหมครับคุณหมอครับคือถ้าเข้าศูนย์แล้วก็ใช้ได้นี่ก็คือเลือกได้เลย
ตอนนี้เรามีทุกวัคซีนยกเว้นซีโนฟาร์มนะคะ เรามีไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราแล้วก็ซีโนแวคให้เลือกค่ะ
อืม
ให้เลือก
แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเข็ม3ตอนนี้ก็คือว่าถ้าทางวิชาการนี้เราจะแนะนำให้กระตุ้นด้วยตัวเป็น mRNA หรือไม่ก็เป็นแอสตราเซเนกาก็คือเป็น3ชนิดวัคซีนค่ะ
อืม
ไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตรานี่คือตัวกระตุ้นเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องลงทะเบียนไป
แต่ก็มีซีโนแวคแถมไว้ให้เผื่อบางท่านไม่ชอบจริงๆ ก็คือต้องการเชื้อตายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีประปรายแต่ละวันก็จะมีอยู่ค่ะ
เพราะว่าเขารับซีโนแวค2เข็มมาแล้วก็เข็ม3ก็ยังไปซีโนแวคต่ออย่างนี้ก็เตรียมไว้ให้เหมือนกัน
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
ความมั่นใจ
มคุณหมอต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ผ่านมือถือไปเหมือนเดิมถ้าจะไปบูธเข็มสาม
ใช่ค่ะก็คือผ่านทั้ง4ค่ายมือถือค่ะตอนนี้ก็ยัง
อืม
ครับ
มีคิวว่างอยู่นะคะเพียงแต่ว่า เรา จะยังไม่ได้เปิดเขาเรียกว่าอะไรอะที่ศบคกระตุ้น บอกเมื่อวานเรื่องเข็ม3กระตุ้นที่ว่า
อืมใช่
ครับ
จะเป็นสูตรที่ไม่ใช่เชื้อตายแล้วที่จะเป็นคนที่ได้แอสตราแอสตรากับคนที่ได้เป็น
ค่ะ อืม
สูตรซีโนแวคแอสตราอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วแอสตราแอสตราเนี่ยตอนแรกนะคะในทางวิชาการนี้เราบอกว่าเราต้องกระตุ้นประมาณ6เดือนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
6 เดือนนี้ก็คือของบางซื่อเองเนี่ยก็คือจะเริ่มเดือนกุมภาแต่ว่าพอระยะเวลาเนี่ยการกระตุ้นลดลงเหลือประมาณ3เดือนขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยเริ่มทยอยเรียกคนที่เคยฉีดสูตรแอสตราแอสตรา2เข็มหรือไม่ก็ซีโนแวคแอสตรา2เข็มเนี่ย ของบางซื่อเราก็จะเริ่มทยอยเรียกแล้วนะคะเรียกมาฉีดเข็ม3แล้วค่ะ แต่ว่ายังอาจจะเป็นวันที่18นะ18เดือน
ครับ
18 ธันวา
ธันวาเนี่ยค่ะ
ธันวา
อืมค่ะ
อืมผมเจอน้องเขารายหนึ่งวันก่อนที่เป็นน้องชาวเขาน้องแอนที่พัทยา
ค่ะ
บอกว่าไม่มีบัตรแล้วก็จะไปฉีดวัคซีนจะไปฉีดได้ไหมนะบอกไปสิหนูไปลงทะเบียนเลยเขาฉีดทุกคนแหละ
อืม ค่ะ
แกก็ไปวันนั้นก็ได้ฉีดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะก็ได้
ค่ะ
อา
ฉีดทีนี้ถามว่าแล้วเข็มสองเขานัดเมื่อไหร่ เขาบอกว่านัดปลายเดือนนี้ธันวาคมผมว่าเฮ้ยทำไมนัดเร็วจัง
อืม
เขาได้ไฟเซอร์ครับคุณหมอครับกลายเป็นว่าประมาณสักประมาณนี้ไม่ถึง15วันอ่ะก็ได้เข็มสองแล้วตกลงมันฉีดได้ไหมคุณหมอหรือมันยังไงครับ
ค่ะ
ไฟเซอร์จะห่างกัน21วันค่ะ ก็คือถ้าสมมติ
21 วัน
อ๋อ
ได้มาต้นเดือนก็จะนัดปลายเดือนค่ะ21 วันคือ3สัปดาห์เองค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
อืมไม่ต้องรอนานแบบ3 เดือนไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
ที่สูตรยาวที่สุดก็เป็นแอสตราแอสตราที่3เดือนนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าที่เหลือเนี่ย แอสตราไฟเซอร์ก็3สัปดาห์ ซีโนแวคแอสตราซีโนแวคแอสตราก็3สัปดาห์ซีโนแวคไฟเซอร์ก็3สัปดาห์ คือสูตรที่ยาวที่สุดกลายเป็นว่าแอสตราแอสตราค่ะตอนนี้
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะคุณผู้ชมก็ถามเข้ามาพี่ถนอมสมมุติว่าอย่างเช่นเราสองคนไม่ได้ฉีดที่สถานีกลางบางซื่อแต่อยากบูสต์ด้วยเข็ม3ก็ลงทะเบียนด้วยค่ายมือถือก็ไปได้เลยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่า
อืม
เราจะเปิดให้บริการสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นผู้รับบริการเก่าของบางซื่อเนี่ยค่ะ จะเปิดเป็นวันที่8มกรา ก็คือหมายถึงว่า
ครับ
อ๋อ
วันที่เราฉีดวันแรกของคนนอกนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อย่างนี้คือตอนนี้ของบางซื่อเนี่ยจนถึงปลายเดือนเนี่ยเรายังติดภาระบูธเข็ม2เข็ม3ที่มี
อืม
ให้คนเก่าอยู่
นัดเดิมอยู่ค่ะ
อ่า
ค่อนข้างเยอะวันละ
ค่ะ
20,000 กว่าทุกวันนะคะทีนี้ทำให้เติมช่วงนี้ยังเติมไม่ค่อยได้เต็มเติมได้เฉพาะของ
ครับ
บางซื่อเอง นะคะเติมได้ประมาณแล้วของบางซื่อเองก็เติมได้ประมาณวันละประมาณ
ค่ะ
5,000 ถึง 7,000 แค่นั้นเองก็คือหมายถึงว่าลูกค้าเก่านะคะทีนี้
ครับ
อืม
พอเป็นเดือนมกราเนี่ยเราก็จะมีสล็อต ช่วงเวลานัดเนี่ยที่ว่างสำหรับ ประชาชนทั่วไปที่ไม่เคยฉีดที่บางซื่อแล้วมากระตุ้นเข็ม3เนี่ยได้ประมาณวันละถึง 10,000 นะคะอันนั้นเราก็จะเริ่มให้ทางค่ายมือถือเนี่ยเปิดจองให้โดยตอนนี้เราเพิ่งประชุมกันเมื่อวานนะคะว่าวางสเกดูเสร็จเนี่ยก็คือวันแรกจะขอเป็นวันที่8มกราเป็นวันเสาร์นะวันเด็กเลยค่ะวันเสาร์เพราะว่าช่วง1
ค่ะ
2 3 4นี่บางทีเจ้าหน้าที่ก็ ยังไม่กลับจากปีใหม่กันมานะคะ
ครับ
วันแรกที่เราเริ่มทำงานเป็นการภายในจะเป็นวันที่5มกราแต่วันที่5มกราเนี่ยเนื่องจากยังติดภาระเข็ม2ของปีนี้ค้างท้นมานะคะ ทำให้ช่วงวันที่5เนี่ย5 6 7นี่เรายังรับคนใหม่ยังไม่ได้เหมือนกันเพราะงั้นก็จะเริ่มเป็นวันที่8มกราก็คือจะไม่ง่ายว่าวันเด็กอ่ะ ก็จะเริ่มรับฉีดเข็ม3สำหรับบุคคลภายนอกที่ยังไม่เคยฉีดที่บางซื่อมาก่อน
ค่ะ
เพราะงั้นช่วงจองเนี่ยก็อาจจะให้เริ่มจองตั้งแต่ปลายเดือนธันวาแล้วแต่ว่าเริ่มฉีดวันแรกจะเป็นวันที่8มกราค่ะ
ค่ะอันนี้ชัดเจนค่ะ
อืม ก็มีน้องเขารายหนึ่งบอกว่าญาติเข้ามาจากต่างประเทศฉีดไฟเซอร์มาทีนี้ก็กลับมาแล้วก็
อืม ค่ะ
อยากจะมาฉีดที่ประเทศไทยอย่างนี้ก็เข้าวันที่8ได้ใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
ได้ค่ะได้ก็คือจองมาเหมือนคนปกติเลยค่ะเหมือนว่าเหมือนคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยมาตั้งแต่แรกอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็จะมาดูกันว่าเขามีหลักฐานการฉีดจากต่างประเทศพอที่เราจะอินพุตเข้าไปได้ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราใส่เข้าไปไม่ได้ก็เป็นที่รู้กันก็อาจจะกลายมาเป็นเข็ม1ก็ได้
อืม
ครับ
อ๋อค่ะ
นะคะก็คือหมายถึงว่าประวัติต่างประเทศไม่ใส่มาถ้ามันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะกลายเป็นเข็ม1ในประวัติของหมอพร้อมค่ะ
คนที่ อืม
ค่ะ
อาจจะมีคนที่จำเป็นจะต้องฉีดเข็มสี่ด้วยเหตุผลว่าจะต้องไปต่างประเทศหรืออะไรสักอย่างที่สถานีกลางบางซื่อมีฉีดไหมครับกรณีดัง
อืม
มีค่ะตอนนี้เราก็เป็นเหมือนกับเป็นแหล่งที่จะรับฉีดเข็ม4ค่ะเพียงแต่ว่าคนที่จะฉีดเข็ม4ต้องมีหลักฐานมาโชว์ว่ามีเหตุผลความจำเป็นอะไร
กล่าวนี้
อย่างเช่นว่าเป็นนักศึกษาต้องไปเรียนต่อ
ครับ
เป็นคนทำงานที่ต้องไปประเทศที่ต้องมีการฉีดเข็ม4อะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะฉีดให้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
เขาต้องลงทะ
walk in มาได้เลยเข็ม4ถ้ามีเหตุผล
ออก walk in ได้เลย
อืม log in ได้เลย
ค่ะ
อืม
นะคะ
แล้วเข็มหนึ่งแล้วคุณหมอครับยังมีอยู่ประปรายมีอยู่บ้างไหมครับ
เข็ม1เนี่ยต้องเรียนจริงๆว่า จริงๆตอนนี้เราเปิด walk in อยู่มินินะคะมินิคือแบบ ไม่ได้ประกาศนะคะแต่ว่าจะ
ครับ
ค่ะ
เปิดได้ถึงแค่วันที่17นี้ค่ะ17นี้เพราะว่าพอวันที่18เดือนนี้นะคะวันที่18เนี่ย
อืม
เราก็จะเริ่มเข็ม3บางซื่อละเข็ม3 ของคนที่ได้
ครับ
AA บางซื่อเพราะงั้น
ครับ
ค่ะ
ก็คือภาระงานก็จะเป็นวันละ 30,000 อัพขึ้นไปซึ่งเราไม่สามารถที่จะรับ walk in ได้ละเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะประกาศตอนนี้นะคะก็คือวันนี้เข็ม1ก็ยัง walk in ได้
ครับ
เข็ม2ก็ยัง walk in ได้นะจนวันถึงวันที่17ค่ะจนถึงวันที่ 17ธันวาค่ะ
ค่ะ
อืม เข็มหนึ่งวันนะสักเท่าไหร่ได้คุณหมอปัจจุบันนี้ยังมีไปอยู่
เข็มหนึ่งมาประมาณวันละ1,000 กว่าค่ะไม่เยอะมากค่ะ
พันกว่าได้วัคซีนอะไรครับเข็มหนึ่งเนี่ยครับเขาเลือกได้ไหมเลือกโมเดอร์นาเลือกไฟเซอร์
หลักๆก็จะเป็นไฟเซอร์ค่ะโมเดอร์นาเนี่ยเราไม่รับเข็มหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าโมเดอร์นาเนี่ยเข็มหนึ่งกับเข็มสองเนี่ยจะห่างกัน28วัน
อ๋อ ครับ
ทีนี้มันจะไปท้นภาระงานตอน วันที่28ของเข็มสองนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งอันนั้นเราก็จะวางแผนลำบากแล้วแล้วก็ การก็เรียกอะไรอ่ะการวางแผนวัคซีนนะคะ ค่อนข้างจะลำบากโมเดอร์นาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปิด1ขวดแล้วฉีด1คนได้
อืม
โมเดอร์นานี่ก็
ค่ะ
อืม
คือ1ขวดต้อง15คนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะงั้นมันก็ต้องมีการวางแผนจัดคนเป็นกรุ๊ปๆนะตอนนี้เรารับฉีดเฉพาะเป็นโมเดอร์นา2หรือ
ด้วยสูตรของเขาอืม ค่ะ
ครับ
ไม่ก็เป็นโมเดอร์นา3สำหรับคนที่เป็นเข็มกระตุ้นค่ะ
เน้นสองกับสาม
ค่ะ
boost ไปเลยนะครับ
อืมของโมเดอร์นานะคะ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเข็มหนึ่งก็ยังไปได้ถึงวันที่17นะเข็มหนึ่งเข็มสองนี่
ถึงวันที่ 17 ค่ะ
walk in ไปได้เลยนะครับถึงวันที่ 17ธันวาคม
ค่ะ
ได้ค่ะ
นี้นะครับ
แต่หลังจากวันที่ 18ไปแล้วนี่ต้องขออนุญาตว่าทุกอย่างคือเราไม่รับ
อัน
walk in แล้วค่ะเพราะว่า เราลดจำนวนโต๊ะลงทะเบียนลงคือการ walk in นี่คือหมายถึงว่าแต่ละท่านที่มาเนี่ยไม่มีประวัติกับบางซื่ออยู่ก่อนเลย
อืม
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยเขาก็ต้องผ่านโต๊ะลงทะเบียน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่มีประวัติอยู่แล้วเราก็เลยลดจำนวนโต๊ะลงทะเบียนจาก200กว่าโต๊ะนะคะเหลือประมาณ40โต๊ะเอง อันนี้ซึ่ง40โต๊ะนี่คือว่าสำหรับแก้ไขข้อมูลที่แบบอย่างเช่นวันเดือนปีเกิดผิดพลาดเพศผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คืองานก็ตึงมืออยู่แล้ว
อืม
เพราะงั้นก็คือ
ครับ
หลังจากที่เป็นวันที่เรา วันนี้ตอนช่วงนี้เรารับอยู่ประมาณวันละ 17,000 ถึง 20,000 ใช่ไหมแต่พอวันที่18เนี่ยตัวเลขจะขึ้นมาเป็น 25,000 ถึง 30,000
ครับ
ซึ่งทำให้ตอนนั้นน่ะเราจะไม่สามารถที่จะรับ walk in ได้อีกแล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยต้องเรียนไว้นิดนึงว่า walk in นี้จะไม่มีนับตั้งแต่วันที่18นี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับ ต่างด้าวหรือคนไทยที่ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีหลักฐานนะครับ
อืม
ค่ะ
ไปได้ไหมบางซื่อครับท่านครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ จะเห็นว่า <laughs> มันก็จะมีเหมือนกับเอ๊ะเกรงกันใช่ไหมคะต่างด้าวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือต้องเรียน
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนที่เริ่มแรกๆที่เราฉีดวัคซีนกันนะตอนนั้นวัคซีนมันมีไม่เพียงพอคือแม้แต่ประชาชนคนไทยเองก็ยังต้องแบบแย่งปันส่วนวัคซีนกันอยู่ใช่ไหมคะเพราะงั้นเนี่ย
อืม
เราก็เลยเหมือนกับเอาสงวนสิทธิเฉพาะคนไทยก่อนทั้งที่จริงๆโดยหลักการแพทย์แล้วไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนถ้าใครติดขึ้นมาก็คือ เป็นแหล่งแพร่เป็นตัวกระจายได้เหมือนกันทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าตอนนั้นเนื่องจากข้อจำกัดของวัคซีนแต่ตอนนี้เนี่ยจำนวนวัคซีนนี่คือมีเพียงพอแล้วแล้วก็ด้วยหลักทางการแพทย์คือถ้าทุกคนยังไม่ปลอดภัยเราก็จะไม่ปลอดภัยเพราะงั้น
ค่ะ
ถ้าเรามีวัคซีนเพียงพอแล้วเราก็จะ รับฉีดต่างด้าวอย่างที่เรียนถึงแม้จะเป็นต่างด้าวเถื่อนนะ
ครับ
หมอก็จะไม่สนใจหมอใครมาถึงถ้าสมมติว่า
หมอไม่ใช่ตำรวจเนาะ
เป็น หมอไม่ใช่ตำรวจหมอฉีดอย่างเดียวค่ะเพราะงั้นก็คือส่งมาได้ค่ะค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
คุณสิรินันท์บอกว่าฉีดแอสตราครบเข็ม2เมื่อวันที่3กันยาแต่ไม่ได้ฉีดที่บางซื่อจะไปฉีดกระตุ้นเข็ม3ที่ไหนคะอย่างเนี้ย
อืมค่ะก็ต้องลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ก็ มาฉีดที่บางซื่อได้แต่ว่าต้องลง
อืม
อืม
ทะเบียนก่อน ซึ่งเราก็จะ
ต้องลง
ค่ะ
เปิดให้ลงทะเบียน
ทะเบียน
น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนธันวานี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังให้ทางโอเปอเรเตอร์ทั้ง4ค่ายเนี่ยเซตระบบให้เรานะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะประกาศว่าโอเค
ครับ
เริ่มลงทะเบียนได้นะ แต่ว่าวันฉีดอย่างที่หมอเรียนแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เรายังวันที่ฉีดวันเด็ก
วัน เด็กไปฉีดวันเด็ก
เริ่มฉีดวันเด็กค่ะ แล้วก็
อืมค่ะ
อืม
ไปเรื่อยเลยค่ะ
เข็ม3เอาคุณผู้ชมอย่างนี้นะ ท่านที่จะฉีดเข็ม3ที่สถานีกลางบางซื่อไปบูธเข็ม3เนี่ย นะครับ ท่านลงทะเบียนรอวันนัดว่าจะลงทะเบียนวันไหนเดี๋ยวเราคุยกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งปลายเดือนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็แต่ว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันฉีดแน่นอนเลยฉีดวันเด็ก
อืมเริ่มฉีดวันเด็กนะคะในช่วงค่ะ
นะครับ ฉีดวันเด็กไปฉีดวันเด็กนะครับ
อันนี้คือเป็นลูกค้าใหม่ต้องเรียกว่าลูกค้าได้ <laughs> ลูกค้าใหม่ของสถานีกลางบางซื่อ
มาจากไหนไม่สำคัญ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
มาจากไหนไม่สำคัญมาจากในมาจากนอกนะครับต่างด้าวอะไรพวกนี้นะแต่ต้องลงทะเบียนมานะคุณหมอจะฉีดให้ในวันเด็กวันเดียวเหรอครับคุณหมอครับ
ถูกค่ะอืม อันนี้คือเก็บ ค่ะสำหรับเข็มสาม อืม
เอาไม่ค่ะคือเริ่มสตาร์ทให้จำแค่นั้นเองค่ะว่าเริ่มสตาร์ทนัดเนี่ยก็คือวันเด็กที่เราจะเริ่มปักเข็มสำหรับคนที่เป็นเข็ม3จากที่ไม่เคยฉีดบางซื่อมาก่อน ค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือนัดก็จะนัดวันละหมื่นไปเรื่อยค่ะวันละหมื่นไปเรื่อย
ส่วนที่ วันละหมื่นอ๋อ
ค่ะ
วันละอย่างน้อยหมื่นคน
เท่าที่ลงทะเบียนไว้นะครับคุณหมอครับลงไว้
อืม
ค่ะ
เท่าไหร่ก็ฉีดไล่ฉีดจนหมด
ค่ะส่วนคนที่เคยมาฉีดเดิมที่สถานีกลางบางซื่อก็ให้มาตามนัดเดิมทั้งเข็ม2เข็ม3ถูกต้องไหมคะคุณหมอคะอืม
ไล่ฉีดจนหมด ค่ะก็ของบางซื่อนี่ก็คือเหมือนเดิมค่ะนั่งสวยๆรอ SMS จากเรา
ค่ะ
เราก็จะส่ง
<laughs>
SMS เรียกไปให้นะคะว่า
ค่ะ
โอเค ตอนนี้ถึงคิวท่านแล้วนะอะไรเงี้ยวันนี้ถ้าสมมติว่าท่านไม่สะดวกเนี่ยเราก็จะอนุญาตให้เลทได้7วันหลังจากที่เราส่ง
อืม
SMS ไปอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้เราก็จะขอให้มาตรงวันเพราะว่าถ้ามาตรงวันเนี่ยก็คือผ่านไปจุดฉีดได้เลยไม่ต้องไป
อ๋อบวกลบได้ ค่ะ
แก้ไขข้อมูลตรงโต๊ะลงทะเบียนอีกอะไรประมาณนี้นะคะ
จะได้สะดวกในการบริหารจัดการด้วยนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอครับ
ก็จะเรียนว่าคือตรงเข็ม3นะคะมันก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องมาฉีดกันนะคะเพียงแต่ว่า ระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะไม่ต้องเร่ง มากนะคะไม่ต้องเร่งมากคือ ตรงที่กระทรวงสาธารณสุขเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยปรับเวลาจาก6เดือนมาเป็น3เดือนให้แล้ว เพราะงั้นเนี่ยมันอยู่ในระยะของ3
ค่ะ
ถึง 6เดือนหลังเข็ม2นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบโหพอเริ่มประกาศปุ๊บยังไม่ครบ2เดือน3เดือนเลยจะขอมาแทรกฉีดแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งค่ะ
อืม
มันจะมีหลักของวัคซีนโควิดก็คือว่าบางทีก็คือยิ่งห่างจะยิ่งดีจะยิ่งได้ผลมากกว่า ฉีดกระชั้นเกินไปเนี่ยจะไม่ค่อยได้ผล นะคะอันที่ 1อันที่2ก็คือว่า
ค่ะ
สำหรับบางซื่อเองนะคะก็คือ คนที่เคย ฉีดเข็ม2กับเรานะคะเราก็จะส่ง SMS ไปให้ก็นั่งสวยๆรอที่บ้านเดี๋ยวเราจะเรียกให้นะคะตามกำหนด
ค่ะ
แล้วก็คนที่ยังไม่เคยเป็นมารับบริการที่บางซื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดให้ลงทะเบียนและเริ่มฉีดกระตุ้นเข็ม3สำหรับสูตร AA หรือ SA เนี่ยในวันเด็กแล้วก็เป็นต้นไปก็
อืม
ไม่อั้นอยู่เหมือนกันนะวันละเป็นหมื่นเหมือนกันอย่างน้อย 10,000 คนต่อวัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ภาระงานของบางซื่อก็จะเริ่มเยอะขึ้นหมายถึงว่าจากที่เป็นตอนนี้เราฉีดอยู่วันละประมาณ 17,000 ถึง 20,000 นะคะ ก็จะแบบ เจ้าหน้าที่ก็จะเหงาเหงานะคะ <laughs> เหงาเหงา
<chuckles>
17,000ที่อื่นอาจจะรู้สึกว่าเยอะแต่บางซื่อจะแบบเหงาจังอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะเปิดให้ walk in ได้จนถึงวันที่17นี้หลังจากนั้นเนี่ยภาระงานจะขึ้นมาเป็นวันละ 30,000 ตอนที่ขึ้นมาเป็นวันละ
อืม
30,000 เนี่ย จะขออนุญาตอย่างนี้ว่าคือ ไม่มี walk in หนึ่งอันที่สองคือขอให้มาตรงเวลา อย่านัดบ่ายแล้วมาเช้าอันนี้ห้ามเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะถ้านัดบ่ายแล้ว
อืม
ครับ
มาเช้าเนี่ยมันก็จะเกิดว่ามันก็จะมีคนอตอนเช้าแต่ถ้าสมมติว่านัดมาแล้วมาตามคิวนัดจริงๆเนี่ยเราจะมีการกระจายเวลาตามชั่วโมง
ใช่ค่ะ อืม
มันก็จะไม่มีเกิดภาพการแออัดเกิดขึ้นนะคะทุกคนก็จะได้ปลอดภัยค่ะเพราะงั้นก็คือขอให้มีการนัดก่อนไม่
ค่ะ
walk in แล้วก็มาตรงตามเวลาค่ะ
หนึ่งคนที่ไปฉีดเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยอยู่กี่ชั่วโมงครับคุณหมอครับ
อืมเฉลี่ยแล้ว
นานเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อะค่ะตอนนี้ไม่ถึง40นาทีด้วยซ้ำอะ
อ่าเร็วมาก
รวม 30นาทีแล้วนะคะรวม30
ไปวนหาที่จอด
ค่ะ
นาที
รถอยู่นานกว่ามานั่งรอหมอฉีดนะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะคนที่มาตามนัดเนี่ยก็คือพอรับใบเสร็จแล้วเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
เขียนในตรงใบยินยอมอะค่ะทุกคนก็จะชำนาญละแล้วก็ถือใบยินยอมเนี่ยค่ะพร้อมกับ
อืม
SMS หรือ QR code ที่เราให้มาหรือในแอปวัคซีนบางซื่อเนี่ยไปที่โต๊ะลงทะเบียนไปที่โต๊ะฉีดได้เลยพอฉีดเสร็จก็
ค่ะ
อืม
ไปนั่ง30นาทีได้เลยค่ะ
อืม
ตอนนี้เรา
ครับ
ค่ะ
เฉลี่ยอยู่ที่44นาทีค่ะ
44นาทีได้ฉีดแล้วก็ไปนั่งฉีดเสร็จปั๊บรออีก30นาทีค่อยกลับบ้าน
บวกสังเกตอาการน่ะ
ค่ะค่ะตอนนี้อยู่ที่ 44นาทีแต่ว่าถ้าสมมติว่าคน
อ่า
อยู่ที่ประมาณสัก 30,000 คนเนี่ยอันนั้นอยู่ที่ประมาณ57นาทีก็คือหมายถึงว่าตรงระยะเวลารอจากหน้าประตูจนถึงจุดฉีดนี่จะค่อนข้างนานกว่าเดิมค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับผม ก็ขอบคุณคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงอาสาสมัครทุกคนทุกท่านนะครับที่สถานีกลางบางซื่อดูแลพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่พฤศจิกาใช่ไหมคุณหมอเนี่ยเอ้ยพฤษภาใช่ไหมครับ
ค่ะ
24 พฤษภาค่ะ24
พฤษภา
24 พฤษภา
พฤษภา
ค่ะ
ยังไม่ได้หยุดสักวันหนึ่งนะครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวเราจะมีหยุดวันที่29ธันวานะฮะ29ธันวา
ค่ะ
ไปจนถึงวันที่4 มกราคมแล้วก็วันที่5เราก็จะเริ่มทำงานใหม่
ครับ
วันที่5ก็จะเริ่มเป็นแบบเหมือนกับเป็นการภายในเพื่อ รับเข็ม2นะคะแล้วก็วันที่8วันเด็กนี่ก็คือเปิดเต็มที่รับทั้งคนในคนนอก
ค่ะ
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 อืมนะครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมิ่งขวัญเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะค่ะขอบพระคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ